สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดปานประสิทธาราม ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นจะเป็นหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ความสูง เก้า เมตรนะครับ พาไปชมใต้ฐาน จะเป็นรูปหล่อองค์พ่อปานแล้วก็มีคาถาเงินล้านอยู่นะครับ สามารถเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรได้ ประตูทางเข้าซ้ายขวาจะเป็นบานไม้สักแกะสลัก เป็นรูปป่าแล้วก็มีรูปเสือ ซึ่งเสือหน้าตาจะไม่เหมือนกันทั้งสองบาน เป็นงานแกะสามมิตินะครับ เสือด้านขวาองค์พ่อปานจะเป็นเสือที่มีรอยยิ้ม ส่วนเสือด้านซ้ายจะเห็นเขี้ยวเสือนะครับ เป็นเสือซ้ายมือขององค์พ่อปาน โดยรอบก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบปูนปั้นนะครับ บริเวณซุ้มประตูทางเข้า มีความสวยงามมากนะครับ ด้านนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนบ้านปีกานะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนก เกี่ยวกับพืชสมุนไพร ส่วนใหญ่จะเป็นนกสีดำนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการทำอาหารโดยใช้ปลาสลิดด้านนี้จะเป็นเครื่องมือและอุปกรณ์ในการทำประมง ทำการเกษตรครับ สามารถเข้ามาศึกษาความรู้ได้นะครับ เป็นเครื่องมือแบบสมัยเก่า ด้านนี้จะเป็นเรื่องของปลาสลิด ถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ของบ้านปีกาเลยนะครับ ให้ความรู้เรื่องราวต่างๆมากมาย ด้านนี้จะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความเก่านะครับ มีครกโบราณ ด้านนี้จะเป็นเชิงเกษตรกรรม อยากให้น้องๆหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆมาศึกษาความรู้นะครับ ด้านนี้จะเป็นโซนตลาดน้ำปีกกา ตลาดน้ำนี้นะครับของกินราคาถูกแล้วก็อร่อยมากนะครับ ด้านนี้จะเป็นสะพานวัดใจ วันที่เรามาก็ไม่มีใครเดินขึ้นไปนะครับ คลองปีกกาก็ ร่มรื่นนะครับ ด้านนี้จะเป็นมูลดินหลวงพ่อปานที่ท่านเคยมาปรากฏไว้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นวิหารองค์พ่อปาน ภายในมีพระประธานแล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อปานนะครับ ด้านนี้จะเป็นอุโบสถของทางวัดนะครับ ภายในจะเป็นจิตรกรรมฝาผนัง ทศชาติชาดกนะครับ ด้านนี้จะเป็นใบเสมาแบบเดี่ยว คลิปนี้จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ